กราบทักทายสบายดีเอฟซีฝั่งลาวและกะฝั่งไทย ตัดผักพี่น้องเอ้ย ไหลมองเมื่อกี้นี่ปลาบ่ถืก มาตัดผักซอยเมียก่อน โควต้าเข้าอีกแล้วพี่น้อง
ผักอีตู่จ้า ผักอีตู่ ผักอีตู่กะเพราเด้อค่ะ ใครอยากได้สั่งมาได้เด้อจ้า มัดใหญ่ๆ
ผักหลายครับพี่น้อง นางตู่มื้อนี้ 200 มัด ผักกะเพราก็ 200 พี่น้อง หลาย ผักผู้ข้าปลูกหลาย อันนั้นเป็นผักสะระแหน่พี่น้อง นี่ผักกะเพรา ทางพุ้นเป็นผักนางตู่ทุกคน โควต้ารวมเบิดมื้อนี้ 600 มัด มัดใหญ่ๆ ให้เขาเจ้าในแม่สุดาเอ้ยเสีย
ง่ายเลยเนาะ เต็มกำเลย พุ้นน่ะ
ไปไหลมองมาแล้วบ่ถืกพี่น้อง สองลองมิดจีรีบ่ได้จักโตเลย
ปลาเพียงมาอึดแท้
ปลูกผักอยู่ริมโขงครับทุกคน ซื้อเลขบ่ถืก ตัดผักจ่ายค่าเลขก่อน นี่เป็นผักสะระแหน่ทุกคน ปลูกหลาย บ้านผู้ข้าปลูกผักเป็นอาชีพพี่น้อง ท้าวคำคูณปลูกผักนี่ละ บ่ได้ไปทางไหนละ ครับ เอาส่ำนี้เลยพี่น้อง ตัดผักซอยเมียก่อน เดี๋ยวเมียสิด่า เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง อันนั้นเป็นผักแพวเด้อพี่น้อง ผักแพวอันนั้น สวัสดีครับผม